บัดนี้พ่อแม่พี่น้อง
สะพาน
มาต่อคลิปนี้
สะพาน
ข้าวกันต่ออยู่แล้วแนวมัน
อยู่เทิงเลยข่าวอยู่เทิง
ทีมงานเรากำลังปรึกษาหารือกัน
สะพานก็ต่อเบิด
ว่าจะตั้งเสา
จอกใช่
ก็ออกมาให้ทาง
ขวดเด้
บ้านสาวใบและกับบ่าวเทิดพี่น้องเลย
บ่แล้ว
หาขวดก็ได้
จอก
ตอนนี้ก็
ไปเฮ็ดนะแม่ก็สิถ่ายแล้วก็สิไปชื่อน้ำแข็งนี่
กำลัง รอถ่ายกินน้ำน้ำบาโอ
เมื่อยกันกว่า
บ่
เป็น
ข่อยตัด
เอาเรื่อยเรื่อย
หิวน้ำแห้งนี่พี่น้องเลย
เออไปเรื่อยก็สิถ่ายเอานี่
หิวน้ำแห้งนี่นะ กินน้ำก่อนก็ได้พ่อตุ
ก็สิไปชื่อน้ำเย็นมาให้นี่ สามัคคีกันผู้หนึงได้หนึ่งผู้หนึงได้หนึ่งนะ
สามัคคีคือพลังพี่น้อง
สรุปแล้วกินดีๆว่าน้ำเย็นนะ
กินแล้ว
บ่
กินแล้ว
มาเอาเงินมาตื้มกันเลยไปซื้อไปที่จะขวดหนึ่งมาเย็นนี่
อย่าเฮ็ดหนา
เอ้ยมันสิได้แต่น้ำแข็งนะจังหน่อยนะ
เอาเท่าไหร่
10,000
หุ้นกันบ่ เบิ่งตัดคลิปก่อน
ตัดขาดได้ป่ะโอ้ย
มาแล้ว
โอ้ยไอ้เทิดมาไอ้เทิดมาให้ไอ้เทิดดูชื่อ
ให้เราย่างนะ
เราได้ยังนะเบิ่งดู
แล้ว ไม่ตั้งกล้องตัวเองอยู่ที่ใด
เจ้าไปไหว้อยู่พุ่นดิ
พูดละของเจ้า บ่าวเทิดให้บัดนี้ เอาโทรลงป้าเรา
เทิดได้ยังไอ้เทิด ได้ยังนะ
ฮึว่าพี่น้อง
จะโล่งวะ
เธอกลับมาแล้วเขากำลังบุก
คอยหามท่อลงป้าเจ้าแหละ
กล้องนี่
จะได้บัดนี้
พ่อลงจนแล้วนะ เจ้าไปนั่งเจ้าไปนั่งลักหัวบ่
บุก
น้ำลักหัวบ่
หามท่อห้องน้ำลงปะ
เอา
บ่าวเทิด
ไปยังฉัน
คือได้ยินว่าเนี่ยนะ
ไปเอาย่วงหนูนี่ เอาย่วงหนูมาใช่
ลงปะบ่าวเทิด
เอาลวงหนูมาใส่
ไปแล้วหัวแล้วหัว ท่านจะไปแล้ว
เออแล้วไปน้ำมึงเด้อ
เรียบร้อยขาดเรียบร้อยบ่บอกกับไฟตัดนะ
เรียบร้อยเองตะบากกับถารอกินน้ำเย็น
บ้าแล้ว บ้า
บากเลยบากเลย
อ่ะ
บากสองข้างคือเก่าเนาะ
ไปใช่แหละ บ้าแบบตัวนั้นล่ะ
แล้วไปท่าเจ้าอยู่ขึ้นป้าแต๋ว
แต่ฉันล่ะ
ไปน้ำมาแล้วเนี่ยเจ้านะ
ปิ้นปลายลงไปยังทางโก๊กมันยังเพียง
ย่างไปน้ำมาแล้วนะ
บ่แล้ว
นี่
ย่างไปเอิ้นนะแล้ว
ทางนี้แล้ว
โอ้ย
เราถ่าเจ้าเหรอวะนะ
นี่
น่าใจนะ
เอ็ดกับเอ็ดเทิดพร้อมเด้อบัดนี้เด้อบ่แฟดก็จะไปซื้อน้ำแข็งเด้อ
พ่ออยากได้ตัวนี้พอแพทย์เลย ไม้48 เลยนี่
เอามาโฮมกันมา
ฮะ
ตั้งขึ้นเลย
48
เฮ็ดเปีย
เดี๋ยวไม้48ตั้งขึ้นเลยทีละ
โอ้เอาเสานี่แล้วนี่งาม
มันจึงได้เสาว่า
แม่น
เอาเสาซะ
บ่วัดบ่อยากใช้เช่า
บ่แล้วบ่บอดเราอธิบายไปว่ามันชื่อเนาะ ใส่ร้ายแต่บ่บอดซุมื้อนี้
ตัวนี้ก็อันมาคอยบ้างเองบ่ต้องเพิ่งพาภัยดอก
ตัดตัดตัดว่าบด เจ้าตัดแล้วคอยสิบากหรอก
ข่อยเกลียนนี่เด้ข่อยเกลียนเลย
ตัดแล้วคอยเดี๋ยวคอยสิไปเอาอัน
โอเคตอนนี้รอกินน้ำเย็น
บากครับ
เริ่มหิวแห้ง
เสาข้างนี้ได้ตัวนี้เนาะ
เอาใส่ข้างนี้บ่
เสาตัวนี้แล้วเสาตัวคุดนี่
เมื่อ เสาตัวตู้กับไฟคุดได้ตัวนี้ฮะ
เออแมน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  บากเลย
ที่บากมันเห็ดเพียงให้
บากยังไม่ชื่อหมูเลยบ่บอส
ไว้ตอกใช่ให้มัน
ผักกะหรี่ผ่านี่เข้าดิผ่าไปชื่อมานี่
บทสวดจานเนาะ
เฮ้ยคอนได้บาทนี่
เดี๋ยว คอน หามทองของน้ำนกป้าบ่เทิดบ่เทิดสิบ่ให้บ่บ่เทิด
อ้าวเอาลงเลย
ดีใจบ่ ดีใจปัญญัง
ตู้ นั่นนี่นะ ตู้นะบ่ได้เอาลง
ตู้นั้นเรามาเราพาลูกเรามา
เอา
เราอยากซอยอยู่หักใหม่เราลงยันเหยียบเกิบเหยียบตีนเรา
ได้พอแล้วแพทย์
อืม
หัวป้าแตวนะ
จับจับ
เหยียบตีนกันเนาะ
อุ้ย
มันง่ายนิดเดียวนี่
ยังบ่อยากบ้าเนาะ เป็นยังนะ ถึงเลขบ่
5 นาทีได้40วิว
เอา
เดี๋ยวมันเริ่มพื้นแล้วได้ใช่ไหมเนาะ
หีไป
บ่แม่นบ่แม่น
นอนลงเลยพ่อแพทย์
หีไปจะไปซื้อน้ำเย็น
เอา ค่อยจะไปชื่อน้ำแข็ง
ไม่นี่
สรุปแล้วให้ค่อยอีกว่าเลี้ยงเว็บซี่เลย
สิไป สิไปก็ไปเด้เริ่มอยากกันได้นี่ฮะ
แม่น ไอ้เว้าได้อีก
เอาเดี๋ยวค่อยเลี้ยงเป๊ปซี่
มาเถิดง่ายขึ้นเลย
เอาเป๊ปซี่กับน้ำเขียว เด้อ
ครับน้ำแข็งปลอม
น้ำแข็งเนาะ
แม่นหิวแห้งนี่เนาะ ใช้ไม่ได้ขึ้นโค้งนี่มึงนี่ฮะ
ได้ขึ้นโค้งได้อยู่น้องน้อยเถอะเนาะ
เอามาตื้มนะกว่าเอามาตื้มแน่มาตื้มแน่ออกน้ำแข็งพายุออกน้ำแข็ง
มาสิออกน้ำแข็งนี่บอกว่าเสียสละออก
เอาน้ำแข็งวะ
ลายก็มู่
ตาหลิวบ่เนาะ
น้ำแข็ง
ฮะ
ฮะ
อ่ะ
ผู้บากนี่แล้วก็ตาหลิวบ่วะ
ลายก้อนก็มู่
กูตัวดับ ก็จะชื่อแบบที่กันนั่นเด้
ติดอีเซลอยู่ได้นะ
น้องแฟดเด้
เป็นยัง
น้องแฟดน้องแฟด
ว่าบากอันนั้น
ฮะ
จะบอกออก
แล้วอ่ะ
ยังว่าเจ้านะ
ฮะปลาเร็วจ้า
ให้ก็ออกน้ำแข็งน้ำบ่
น้ำแข็งไหม
เจ้าหาว่าค่อยบ่ได้เนี่ย
สามัคคีกันไหนนี่นะ
มันเป็นครับ
นี่คือ
เทิดแสดงว่า
10,000
ขอบคุณไอ้กำไพ
นะ
เทิด
เจ้าบอกออกน้ำนะ
ยังบ่มั่นใจช่างนั่นนี่
คอยบอกแล้วเบิดเงิน
ได้จริงก็แน่
แม่นมันเงยเห็นสิเด้
แหละ
แน่ใช่อันนั้นมันชื่อแบบนี้เห็นบ่เลยนี่ยัง
ไอ้กำไพสิเอ็มร้อยกินแหละ
แม่น
จักชื่อเอ็มร้อยบ่จักอยากให้เลี้ยงสปอนเซอร์
นี่ยังเอียงบ่พออยู่นี่ตีนก็ได้
ไปได้
จับตั้งขึ้นพอลูกแพทย์
เบิดแล้ว
ไปเฮานะไป
เอาไปใช้เลย
ไปจับตั้งขึ้นเบิดคู่คนเลยหรือบ่ทันแล้วบ่ได้นี่
แล้วไปแล้ว
เจ้าเบิ่งแนมนี่ให้ก่อนเด้อจะมาถ่ายรูปเจมเพชรมุกโบราณกับข่อยได้
เอาเล่ไปทางนั้นเลยบริกล้องจ้ะนะ
เด้นี่
เพราะว่าเขาสีง่ายกล้องมุมกล้องไปทาง
ค่อยก็สิได้คือกัน
ไปเอาคนละเสาได้
บอกเขาพ่อแพทย์อย่าเฮ็ดมุกโบราณถ่ายรูปให้กันเด้อ
อย่าเฮ็ด
บอกข่อยเฮ็ดหยังข่อยบ่เคยเฮ็ดของหมู่
ข่อยบ่เคยเฮ็ดของหมู่นอกจากหมู่เฮ็ดของข่อย
ได้รูปไปข่อยนะข่อยบ่ให้กินไปแท้แบบนี้นะ
อย่าเฮ็ดโบราณ
อย่าเฮ็ดในนั้น
ขุดขุมแล้วก่อนไปได้ตู้
หมู่คุ้มให้ตลอด
เฮียบอส
ทำเล่าเพิ่นชิ้นเมีย
เฮียบอส
หน่อยเนาะ
เออถ่ายรูป
เฮียบอสขุดขุมแล้วก่อนไปยังได้ขุมทั้งส่วนพุทธคุดอย่าเอาไปพังเลย
ฮะ
ส่วนพุทธคุดขุมนะ
ไอ้เถิดจัดการเลยเถิด คุ้มนะ
ยังแล้วพวกนี้
ยังบ่ได้ขุดยังบ่ได้ขุดจากเฮ็ดแต่พี่น้องโอ้โหแฮง
ใจฮ้อนใจฮ้อน
แต่ฮอดปานวัยรุ่นบัดนี้ฮะ
มาเบิ่งข่อย
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะมันจะวัยรุ่นว่านี่เบิ่งผู้ใดอายุ7 8 10ก็ปานวัยรุ่น
ตัวนี้ดุมกลางนี่นี่
ตรงกลางตรงกลางนี่
กลาง
มาคุมน้อยมาคุมเป็นไงเนาะ
เนาะเลยขุดขุดขุด นี่ อ่ะหมุนเลย
แม่นบ่แทบอยู่นี่นะ สัญญาน่ะ เอาเลยบ่น่ะ
โอเค เนาะ
แล้วหัวมันสิบ่พ้นบ่
ขอตามคนบ่
โอ้เปลือกข้าวอีกทีเนาะ
เอาลองคน
อ่ะนั่นว่าบ่พ้นเอาเปลือกข้าวอีก เทิงอีกเนาะ
เออ
จับชบใช่ไหมพอแผ่นแล้วเราได้ตู้ของ
เอามาได้ไหมรักข่อยได้เอาได้ไหม
เบิ่งฉันคอยจับจะบ่
คนละรักเด้อ
คอยเองหรือเจ้าญาติบ่ได้นี่
บ่แล้วมันพอดีกันนี่ได้
มาพอดีผู้โดยสารรักเลย
ปา
ผู้รักเลย
ไอ้บ่ว่ารักไง
คนใหญ่วะ
อุ้ย
ปิดปากออกปิดปากเอ้ย
หนึ่งมาเลยข่อย
ไปเอาไหมรักนะ
เดี๋ยวเท้าไอ้เทิดคุด
เทิดคุดแล้วก่อน
เดี๋ยวไหน
แล้วเลย
บังคอยไปเช็คก่อน แล้วได้ใส่ คุดน้อยมันบ่ลมได้ บ่ล้อมนี่
จบดีแล้วบ่เธอเด้ยขุด สับขุดหุบที่รอ สับขุดหุบที่รอแล้วเลย
เจาะอีก หามหามกระบอกกับไผ
หามแน่น่ะ
ตัวนั้นแล้ว
บ่แล้วแพ้เปรียบพูดว่าเพิ่นว่าให้หามได้
มาเสื้อพอแพทย์ตู้กับไพ่บ่แพงค่อยนี่
หามในกว่าข่อย
ไปจะไปโอ้ย
จะมา
ชวนหามดอกบัตรเบาพาดว่าให้เบรก
โยก
บัตรเดียวบ่ให้หาม
แม่น หามใส่กันแล้วมันหนักเจ็บหลังเจ็บแอว
โอ้ยเนาะประตูเจ็บเอวแล้วเนี่ย
ประตูเจ็บแอวเมื่อมาแรงบัด
ตัวนี้น่ะมันนอนต้องคุดเลิกกว่าหมู่ผมนี่ครับ
แม่น
มือค่อยเรืองเลยอย่างที่ถือ
เจ้า อย่างที่มือถือกันไล่ห้วยข่อยแม่น
ตัวนี้เปื้อนมือด้วย
ตอนนี้เพื่อน
สบายดี FC สบายดี FC เบอร์สุขุทุกคน สบายดี FC บาบอสผากซ่องบาวกับไพ่ในเด้อสบายดี FC พ่อแพทย์ผากซ่องบาวกับไพ่ในเด้อ สบายดี FC บาวโอลิผากซ่องบาวกับไพ่ในเด้อไว้ในอ้อมกอดอ้อม
เขาทบสังกะสีเข้าไว้เป็นอย่างน้อยหนึ่ง
แขนของพ่อแม่พี่น้องเบิร์สคู่อยู่คน
เขาตีใช่เพื่อความบ่ให้ พาจังดีเนาะ
แม่น
มาบุก ในบ้านและเทิดถึง หอมเลย
เด้ผู้ชีพผมมีได้ป่ะบอสเลย
อัตเตอร์ ฮะ
ผู้แฝดผมมีได้
เป็นปางออกเป็นปางออกขโมย
เอ้ยเยี่ยม
เฮ้ยเยอะ ลำม่อม
นี่
ตัดต่อก่อนได้ ดูไอ้ ตัดอยู่ล่างต่ออยู่ล่างก่อน
ตัวสั่นตัวสั่นนี่ ตัวสั่น
ต่ออยู่กลางเอา
กินเดือเพื่อ
อันนั้นเราตัดต่ออยู่ล่างก่อนจะเอาขึ้นต่อ
ต่ออยู่กลางป่ะ
อันเด้
ต่อกลาง
เอาตัวสั้นนะตัดเจ้ยแล้วมาตัดเจ้ยใส่ละต่อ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 แล้วจะยกขึ้นต่อเนาะ
แม่
มันโบแม่นจะบุได้ขึ้นง้อยในข่างอันนั้นเนาะ
ไปวันนี้ไปง่อยนะ
เอา ตัวจ้าไปเอาเรือมาจุ ไปเอาเรือมาให้
เล็กเลยใช่
สารตีใส่กันเลย
พอน้องแพทย์ป้าน
บ่แล้วแทกเอาแล้วแม่นี่ระยะนี่
บ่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 
ตีใส่กันเลยดิ
ตีตีตีบ่บอส
นี่
ตีช้อนกันเลย
อันนั้นเราจะว่านะตีใส่กันเลย มันง่าย
ซ้อนกันเลย
เออ บ่ต้องบากต้องวิ่งดอกนี่
หรือว่าปาดครบบ่
บ่ได้ปาดได้ปีดนะ
บ่บ่บ่ปะ ตีทับกันนี่
เออ
เอามาชานะ
เอาไปกามันถึงก็ได้
ปูนะ ถึงอยู่แล้วเนี่ย
เอาค้อนมาบอกไป
ขาค้อนก่อนบัดนี้
ใช้ค้อนบาทนี่
บ่ไปอย่างนั้นก็ได้ต่อไปนี่ก็ได้นี่
บอยมันเสียอะไรไหม
ฮะ
ตัดออกชื่อนะ
ก็อะไรนี่แหละ
มันได้ตัดนะสิลายไหม
อ่ะ
เอาแบบบ่บอสรอดนี่ เอาตอกจับ
มันจึงไม่ได้ตัดออกเนาะจึงมาถิ่มเนาะ
บัดได้เขางัดไปใส่บัดดราม่างหรือว่านั่นงัดไปใส่ก็ได้คือเก่า
ในอนาคตเนาะ
ในอนาคตเด้
โอ้เดี๋ยวรับพอลูกแพทย์เราเล็กซิปเด้อพอลูกแพทย์
เด็กชิปเบิด
เล็กชีเบิร์ดบ่มีมีแต่เลขหก
แล้วจังยำแล้วจังยับ
แล้วจะซื้อมาเนาะ
แมน
เล็กสิบเบิด
แม่นเราจะชื่อเขาไหมเพราะว่าเขาได้สั่งมาก่อนเลย
เลขแปดกับเบิร์ดบ่
เพราะว่าเหลือเพื่อได้นี่จะว่าผู้ เห็นบ่นี่
สั่ง เขามาเดี๋ยวนี้ลงไปยังไง
เข้าเครื่องนึงเลยนี่
แล้วก็ปีนต่อด้านนั้นอีกเนาะ
ปีน
บ่พอน้องแผดสั่งเดี๋ยวนี้ลงยังเพิ่นธนามา เพิ่นมานะ
เสากลางนี่
เพิ่นเข้ามาได้บอกกับไผ
คุดลงอีกน้อยหนึ่งในเสากลางนี่
เพิ่นนั่นเพิ่นมาหอดยังไก่อยู่
แม่น
พอลูกแพทย์เลย
ฮะ
เสากลางนี่ได้คุดลงอีกน้อยหนึ่ง มันสูงก้อนหมู่
ทางลงจ้ะ
คุดลง
คุณลงตื่นเนาะคุมนี่ข่อยคุดเลิกวะ ข่อยให้หลายคุดเลิก เก่งที่พอน้องแผดนี่ชื่อได้คือผู้สั่งโตจำมับจำมับ
โอเค สาม
ปีนข้างนั้นต่ออีกเอาลูกแผ่เทป ต่อแล้ว
สามสี่เป็นเจ็ดเล่ม
ปลาแล้วพอละ มืออื่นยังเอาเล็กอันนั้นมา
แน่นตึ๊บตึ๊บ
อยากมั่งแล้วลำบากใจเพราะแห้งแล้วฮะเนาะ
ลำบากพอแห้ง
ให้พ่อน้องแผดตอกแล้วบัดนี้เพราะว่าเรา เก่งเนาะ เราเห็นโคตรเนาะ
จับข่อยสิดอกเอง
ใจตอกเอกบ่
จับ คุณค่อยๆ
มันตอกบ่
เพราะกล้องข่อยอยู่ไกลแท้ได้ยินเสียงบ่ล่ะ
มันตอก
ว่าดังๆหน่อยเด้อ
ได้ยินแล้ว
มันตอกบ่เป็นเจ้าที่ตอกเองบ่ เตรียมใจมาเลยตอกแล้วตอกใจข้ามไว้แล้ว
ได้ข้ามดิ
เดี๋ยวจ่ายไม่
ตั้งใกล้ๆก่อน
48แล้ว
อยู่ไกลพวก
จะบ่ายตั้มแล้วกวาดดินลงอีกแน่เถิด กวาดดินลงอีก
ตำอปอคือที่ยอแผ่นดิน
กวาดดินลง
พอ
ลงมัน
ติดตามพวกสูงพวก
เอ้ยเย้ยเอาลงอีกน้อยหนึ่งทีดินนะ กวาดลงอีกน้อยหนึ่ง
เอาปวดลง
แน่นอนแท้สายตา
แน่นอนกับตัวนั้นบอ
ปั๊บ
เชื่อใจคุณแต่ไม่เชื่อตาคุณ
ปั๊บมาชิด
อ่ะพอเพจจ้าใจ
น้องเจ้า
จับประวัติ ข่อยจะตอกนี่
เอา
จำไม่ค่อยไม่ค่อยคาครึ่งลังนี่
อันนี้ข่อยกระตอกมัน ปึ๊บ สามหนุ่มจับ บ่ลมซับบากเนี่ยได้นะ โอ้
บลมนั่นบ่าน้อย
ย
ตัวนั้นก็บลมว่า
ตามพ่อตัวนั้นตามพ่อตัวนั้นบาเทิร์นะ ดึง
บ่ล้มบ่
โยกใช่ล้มตัวนี้นะเรื่องนี้
เอาเถิดดมเหมาะตัวนี้
ล้มแล้วคำว่าโยกใช่ปะ
เอาลงยกมาเถิด
ล้มล้ม
ดมอยู่วะ
เอา
โยกใช่ล้มแล้ว
ตรงค่อยแล้วบลม
ได้หรือบ่เลยสู้ได้หรือบ่เลย
อย่ามันเอาพ้นเล็กๆน้อยๆแบบนี้มันจะแพงมาเหยียบ
บ่สู้ได้มันได้หรือบ่ได้
มาต่อวีก่อนนะพ่อเพชร
ตอนนั้นค่อยบลม
มันเป็นลมต้องเอาลง
บ่บ่ล้มก็เอาใส่น้ำหลัง
บุลมเงี้ยมันมาต่อวีก่อนสองเช้ามันได้เลยนี่
มึงถึงไว้ได้ค่อยลงพันท่า
พ่อเพชร
ใช้ผ้านะ
ผู้ผ้าผู้เจ้าหน้าเจ้าผู้ ไปเองจะพับกันนะ อะไรงอก
ไปฮะ
ต่ออีก จะพับไว้พ่อเพชร
ฮะล้างว่ะ
แน่ ที่ได้แถเนาะ
ก็ต่อทั้งบันทึกก่อนมาดิ
ชอบแต่ตั้งมันเตี้ยงกันคักไรเก่าอ่ะ
เออ
บ่เทิดนะ
มันจะเอาแม่วะ
ถึงเด้อ
บ่ล่มป่านนี้พันล่มบ่ล่มมาเลย
มันต้องน้ำค่อยพี่
เป็นไดมีผู้เฮ็ดมุกโบราณกับข่อยอยู่บ่
บ่ได้มีไผไปทั้งนั้น
ไปข้างกันต่อนะ เอาเนื้องอก
ดันเข้ามาอีกเด้อเจ้าคือ
เนื้องอกละตอก
ฮะ
ไอ้เพิ่น ได้แบกมาเลยเพิ่มแล้วอย่างกะสีเนาะ
ดันเข้ามาเด้อ เออ บนเที่ยง
เออ
บนเที่ยงเลยนะ
อยู่ไปอีกวะ
อยู่มาอีก มาอีก
บากคือพี่แต่ปากคือพี่แท้น่ะลมฮอดโก้น่ะ
มาอีก ได้ปะ บอกดีมัน
ได้แล้วนะตอกตอก พอลูกแผดนี่
เพิ่นอยากให้เบานี่ช่วยบ่เดี๋ยวนี้
ปล่อยเพิ่นสายตาคิด ให้เล่งซื้อ
ข่อยหิวน้ำแห้งเลยนี่ข่อยอยากกินน้ำเลย
เอาเจ้ามามันล้างก่อน
ทำเดี๋ยวเพิ่มเติม
ใช่อันนี้มันของแท้
พอโปกโปกก็มีตะกี้ฝุ่นตกใช่
เมื่อต้องทำเด้อพอรู้แพทย์ได้แต่กล้าขึ้นไว้เด้อ
โอเค
เฮ็ดยัง
เพียงมันนี่
ฮะ
ห้าม
โอเคเอาไปเถอะกัน
โอ้ยเก็บเอาเก็บเอา
เกิดอุบัติเหตุ
เก็บเอาเก็บเอา
เก็บเอาก่อนเสียดายนะ
มาเบิ่งก่อนมาเบิ่งก่อนเกิดอุบัติเหตุที่นี่
ชื่อแล้ว
เราดีทำน้ำแข็ง
หกงด
หกหมดเอา
ห่านแก้ไปอีกเลย
เราดีตั้งที
เนาะตาแก่ง กันนี้เบานี่
ใส่
ไปเอาน้ำไปชีมาไปเอาน้ำไปชีมากินไปลักไปลักไปลัก
ทางก็ดีปาก
มีแห้งแบบนี้นะลองไป
มีแห้งเรียกเนาะ
ไปกินเป็นผู้เสิร์ฟเอง
ให้เบาดีเสิร์ฟบ่
ที่ได้ว่าอยากกินน้ำ
อดบ่ได้ค่อยต้องจะเสิร์ฟเองบอกกับไพ่ว่า
ข่อยอยากน้ำแต่เฮิงต้องเสิร์ฟเอง
กินน้ำนี่ก่อนนะ
นี่นะ
เบิ่งก่อนกินน้ำนี่ก่อน ก่อนกินน้ำนี่ก่อนนะเด้อ
ต่ออีกบ่บอส พอได้จับไปพอบ่ครึ่งเด้บ่เถิดเอาครึ่งละเมื่อยเด้
คอยว่าถ้าเจ้าสิไปเฮ็ดเวียกแล้วคอยสิเสิร์ฟเพื่อละคน เฮ็ดแบบนั้นก็บ่ได้โอ้ย
อดไม่ได้เนี่ย
บ่เถิด
ปังสร้างเนาะ
เออมันตอกพี่บ่เถิด
มันบ่มีเล็กอันใหญ่
แล้วก็ดึงเขาอีก ขนาดบ่เถิดยังตัวหนึงอ่ะได้ไง
ใช่
ไปเข้าไปเอา
เล็กใหญ่จูบโจ๊กเข้า
จูบดึงเข้าบาดนึงก็ได้ เพราะว่า
เด็กตะปูบ่แพ้มัน
อีกอย่างละตัว
น้ำแข็งน้ำแข็งของแท้เจ้าว่าเคยชื่อนี้นี่ใช่ปะมันคนในบ้านคน
แม่ใช่ปะ
ที่เฮ็ดตำ
ภาคครัวพุ่นนะ
บัดยานมันฮ้อน
ครัวไปไกลเติบได้
กระเทิบนิดหน่อยเนาะ
แม่
แต่ว่ามันก็ไหลอยู่น้ำนะ
ไหล
ไว้นี่ก่อนไว้ให้เอื้อไปเก็บ หาจอกไม่อีกพ่อแม่กินน้ำเขียวนี่
เจาะบ่าวกำไพจับบาทเดียวบ่ปะเลย
เอาตึกกว้างไปนี่ก็ได้บอส
กว้างแล้ว
ว่างแล้วมันชุดเฮือนเนาะ
แล้วเขาต้องได้ชื่อ ว่าเอาตัวมุ่งของน้ำก่อนนี่
เออ
เนาะ พอเท่าใดเขาจึงไล่ถึกแล้วเขาก็ซื้อไหม
เขาแบกมากเลยลำแผ่นหนึ่ง
มือหนาพูดแล้วเนาะ
สี่ห้าแผ่นจะเก่งกัน
สามแผ่น
พอน้องแผด
เบิ่งก่อน
ประมาณสามแผ่น
บ่าวโอบอกให้ขึ้นเอาจอบบ่ยอมขึ้นอย่างนี้
บ่
ไม่นะ
ขึ้นได้
บ่แม่นแล้ววะจอกหมดได้แล้ววะ
เฮ้ยจบ
ยังอยู่บ่ ยังอยู่สามแผ่นแต่ว่า
จอกสามอันผู้
แม่นเขาลืมไล่ตัวนี้พี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ไผเป็นผู้หานังชาวกลางนี่
มันเละ มันบ่แม่นคอยว่าเจ้าสิบ่เอาไปฮอดพุ่นเข้าใจแล้วไอ้บอส
อย่ามันได้ละ
เจ้าประธานทางเศร้า
ตัวนั้นมันเดินเข้ามาแท้ตัวนี้ยู่ไปยังถึงแล้ว ใช้
วันนั้นดอก
ผู้ตอกตัวนั้นพอลูกแพทย์เลย
มันทางนี้ได้ตอบสุดท้ายนะ
แม่ต้องโต
ต้องปรับจอตัวพี่ได้
สุดท้ายแน่ใช่
ได้
บ่แม่นจะให้ปรับตัวก่อน
เพียงเจ้า
ได้บ่
ได้
ได้ทั้งนี้ทั้งลมเข้า
ลงเข้ามาใช้ตัวนี้เพิ่นเลิกมา
เอาท่านในผังเอาท่านในผัง
บัดเนาะ แต่เอาบ่ทันตีใจ
เอาไหม
ท่านในตีไพ่ท่านในผังแล้วก็เง่ง
ขาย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 เดี๋ยวนี้
มีแต่ว่าเอาไม้ขีดแป้นน่ะมาตัดบานนี่
ซ้ายเง่งขวาแล้ว
เนาะ
แทะเลยแทะไอ้บอส
ฮะ
แทะพอดีเลยตัด
แทกพอดีก่อนให้เจ้าแทกก่อน
เพราะว่าตัดแล้วมันจะดึงจ้องพอดีเลยเด้อแต่ละด้าน
เดินกัดนะ บอเทอร์เราตัดจวดๆมาเดียว
พอแค่ข่อยนี่
ไม้บัดซี่
ย่านเจ้าบ่อยากขี้ปากข่อยนี่
โอ
เม็ด้
บ่าวกำไพบ่ยอมให้หมู่
เองผัดแทกอันนี้บัดสอง
ทั้งอีปากข่อย
ต่ออีก
คุ้ม
ทั้งอีปากข่อยทั้งขี้มือข่อยได้ใช่นี่นะ
ผังมานี่เนาะ
ให้เจ้ากินก่อนวะ
ย่านเจ้าขี้เกียจได้
ค่อย
แล้วแต่เจ้ากินก่อนรถ
เป็นอะไร บุคุดคุมผังไหมว่าทีมงาน
ๆใช้อีกใช้อีก
มันพองเลย
ตอกเลยตอกตะปูแล้ว
อ่ะ
เอา
เอาอีกวะ
ยับเขาเอ้ย
นั่นแล้วจะมาคุดคุมพังพี่แล้วเพราะว่าเขาจังไล่บ่ให้ไม้เศษเด้ เอาตัดครึ่งมันจังพอดี
4 เมตร
ไม้สี่แม่นะจังอยากได้สองโต
บ่แล้วเขาจะให้มันพอดี เตียงเด้มันพอดีแล้วกับเตียงนี่เตียงมันเม็ดเท่าไหร่
เนาะพอรู้แพทย์
มันได้สองโตได้เปล่าดิ
แม่นเช้า
อยากคันชั้นละมันได้ต่อเนาะ
มันได้ต่อน้อยหนึงนะคุณกระเทิน
ได้ต่อรถบ่
ต่อเท่าไหร่ล่ะ
ต่อแล้วมันสิความดินเพิ่น
เอายับจุ่มคอยวะ
ยับคุมเอาเนาะสามคุมหนึ่งเนาะ
ยับคุมเอา
ในที่ใดมันต่อลงหอดใดมันถึงหรือว่าอย่างนี้เดี๋ยวนี้
หมดเทิงมันพอดีจุเดียวนี่
2 เมตร
เพิ่งแล้วพอดีตู้
มันบ่ได้2 เมตรมันจุนี่ไม่นะ
จักกันเฮาสิอยากต่อไหม
พอดีนี่ พอดีกาดได้กาดได้บ่
พอดีชนชื่อ
สนแล้วตอกรถ
ว้า
ๆตอกให้มันตอกบ่ได้
อ่ะ
วันนึ่งเข้านี่นึ่งเข้านี่
ขอโทษท่านประธานยินน้ำให้ท่านประธานก่อนจะเพิ่นหิว
ไอ้บอส นึ่งเข้า
จะเพิ่
ฮะ
แล้วก็กาดน้อยหนึ่งพอดีเพียงกันแล้วก็
นคอแห้ง
ข่อยได้ซะ
เจ้าก็กินน้ำกันหาก
ตอกรถ
สียัวมันนะ
กินตำลังท่านประธาน
ว้าวไป
เอาบ่ได้ว่าไปได้เลยนึ่งเข้ามันก็พอดีว่ะ
พอดีดอก
ท่านประธาน
วันนี้ข่อยนำจอกไปเหิงบ่ได้กิน
ยันหิวน้ำ
อาใช่ คืนก่อน
เป็นก้อนเจ้าน่ะ
หาท่านประธานจะหิวน้ำวะ
อย่าเฮ็ดให้เสียความตั้งใจของบ่าวคำไพ ไหน
บอกคำไพ่ชาแนลได้เปิดนะ
แม่น ข่อยถ้าเอาจอกน้ำเบาลีก็ได้
เอา พี่น้องเนาะเบาลิฟจัดมา
เอาพอรู้ไหม
ให้ทีมงาน
กินน้ำกันเนาะ
เนาะขอบใจแล้ว
ขอบใจเด้อ
มีแต่ว่ายับเอาเสาเอาเนาะพอรู้ไหมทามคนละเสาเลยเนาะ
ผู้ละหามผู้ละสาวหาผู้ละสาวยกขึ้นได้ง่าย
คนเดียว
แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่แม่นช่างเนาะ ไล่ผิดได้ถือเลยจับยกอยู่
มันแม่นบ่แม่น
แต่เฮานี่
มันบ่แม่นพอลูกแพทย์คันเฮาอยากเอาแบบนี้ก็ได้อยู่แต่ว่ามันผัดได้ต่อไหมนะ
ความพอดีก็คือพอดีแล้วเขาเอาออกจากนี่นะค่อยว่าต่อเอาเลยเป็นหยังมันยังพอดีเลย
ต่อออกน้อยหนึ่งบ่
กระเทินบ่ดีเลย
กระเทินได้ทางกะทีเขาก็บักยาวๆเนาะ
บ่แม่นคือบ่บอสเว้าแต่มันหารได้สองตัวเลย
มา มันห้องพูดว่านะ
สองตัวพอดีเป๊ะพอดีเป๊ะโลด
เนาะ
มันห้องพูดว่านะ
เจ้าสิใช้จักเซนเนาะ
ยับคุ้มแล้วว่ะ
ฮะ
จักเซนละกะว่า
เดี๋ยวก็สองเส้นเท่านั้นแหล้วเนาะพอลูกแพทย์
อืม
ข้าวก็ใช้สอง
แม่นแล้วขุดอีกเออขุดนั่นแล้วว่าเธอเดี๋ยวย่ามาหน่อยหนึงสามปุ่มหั่นง่ายกว่า
มันห่าวมันห้องพูดว่านะ
แล้วก็ยกขึ้นตั้งใส่รถ
บอกว่าเถอะ
ฮะ
แทกกับบ่นะมาแทกก่อนไปได้นะจะเอาออกแบบได้นี่นะ
มันพอดีเที่ยงแล้วผัด เนาะ
จะเอาออกจากเม็ดก่อนว่าแทกกันแล้ว2 เมตร
อู้
มันนี่จะเอาเข้ามาอีกบัดเอาเรือเท่าไรบัดนี้
ความหมาย
ฮิปต่อเอาฮิปต่อเอาสิตัดให้ดอก
สังกะสีกันยาว
ย่านมันพ้นใส่ดินเพิ่นความหมายนะ
พ่นใช้ดินเพิ่นอยู่แล้ว
มันพ่นอยู่แล้วยับไปลักเข่ามันสังกะสีมันออกพี่อยู่แล้ว
เออ
นั่นแหละจะว่าปัญหาย่านมันพ้นใส่ดินเพิ่น
มันยังห้องคือเก่าบัดนี้
ให้มันตก ให้มันตกใส่หัวนี่ใครอยู่ได้เนาะส่วนมันนะ
ตกอยู่ใช้หัวแล้ว
แล้วเจ้า แผนแล้วเจ้านะว่ามันเป็นอะไรเนี่ย ไปทำ
เจ้ายับเสาเข้ามาแต่
ต่อเอาเนาะ
มันยาวคือเก่าสังกะสีนะนอกจากเอาสังกะสีสั้น
ตัดต่อเอาก็ได้
ก็ต่อเอามาเลยเฮ็ดพอดีเลย
โอ้ตู้นี่บ่เข้าใจนั่นเจ้าจะยับเสานี่
ระหว่างเสากับเสานั้นพอดี2 เมตรแล้วมันให้มันกว้าง
ยับเสาเข้าสังกะสีมันยาวซ้ำเก่า
เจ้าอย่าเถียงช่างบอกไพ่
มันจ้าซะ
ให้บอสจัดการ
บอกกับไพ่กระ
เอ้
เสื้อ
ช่าง
ยว่า
ข่อยโดนหนา
คือกัน
ออกแผน
สร้างค่อย
เอาพี่น้องเนาะสำหรับ
บ่ได้
เพราะ
คลิปนี้
ปานใด
ว่า
เบาลี่สิขอตัวกันเด้
ข่อยโทษก่อไพ่ใช่น่ะ
ต่อเอาก็ได้
อขอบคุณ
สังกะสียาวคือเก่าพอน้องแพทย์
มีแต่ช่างนี่คือพ่อแพทย์นี่บ่เป็นช่าง
สนับสนุน สบายด
ขยับยับเสากับมากีอะ ห่างสังกะสีมันก็ออกพุ่นคือเก่า
มันความหมายของ
บ่เฮา
เสามันยังห้องบัดนี้ฮะ
บอบอสน่ะนั่นบอกกับไพ่
ทีนี้ว่ามันต้องพ้นปกติฮะพี่
เออ
เออ
ข่อยบ่ให้มันพ้นนะเดี๋ยวนี้
แต่ว่าอันนี้นะที่โยบ่พ้นแต่ว่าเราต้องเฮ็ดให้พ้นเราต้องได้ต่อเอาบัดนี้
แม่นต้องตัดต่อ
อ่า
บ่พ้นบ่เพ้นยามันนะ
มันจังคือเนาะแล้วมันก็บ่คือแล้วว่าบ่พ้นนะอันนี้
เออ
อ่า
ฮะคือแบบซ่าเด้
อ่ามาชิชันก็รุดแบบนั้น
เออ
ก็ได้อยู่คักคือกัน
ให้มันพ่นหยังยาวแต่สีนัวมันก็ตัดเพียงกับอันนี้เราแล้ว
มันตัดมันจังบ่ไม่จัง
เวลาฝนตกผ้าเขามันจึงบ่ซึมมันจึงน้ำ
มีแต่ว่า
มันจังบ่ดอก
ดอก
เออ
เนิ่งเข้าเอาแบบโอเว้าเลย
เรื่องเข้าแล้ว
เออ
เนาะมันสิย่านมันล้มคันล้มก็เคลื่อนแล้วล้มเนาะ
เออเขามันอยู่กัน
แล้วแต่
มันอยู่ที่สมองช่างได้ งานน่ะ
อืม
มีแต่ว่า แบ่งไม้นี่นะมาตัดกระเทิดละตองจ้ะ
แม่นความเว้าลิเว้า
เริ่มสับถอย
เรื่องเฮ็ดเฮือนนี่เนาะ